ไป จะเป็นอีกแล้วเหรอ พี่วิ่งเข้าวงวะเนี่ย ไม่เห็นอะไร ตามไหมต้องตามไหม ไปตะโกนะ อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยโคมใครอะ โคมใคร
ええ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 。
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น้องสาวได้อยู่มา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  เกาะหนึ่งตลอดชีวิตแค่นั้นแหละ แล้วกูต้องสู้ชีวิตอีกแล้วเหรอกูเอาอีกแล้วดิ เก๋ น้องสาวมาน้องสาวมาเร็ว ไม่ทันแล้วไม่ ชีวิต เฮ้ย กลับ
ไปไปโอ๊ย
ไอ้เนี่ยเวฟ
โอ๊ย
ไอ้ไม่ มามิราม่าวะ อยากจะรู้จริงๆวัยรุ่น เอง
ไม่ไหวไม่ไหว
รถหนึ่งไหมเอาสักรอบมั้ยล่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่มีรถเลยเหรอพี่
วิบากกันเลยว่ะไอ้ที่ เอาถอยหลังอีก
ไม่มีอะไรแล้ว
เอ้ยทางตรงข้างหน้ากูแค่นี้โอ้โห
ไม่
มาเดียวมาเดียว
ไม่มีเลยพี่ไม่ได้เก็บมันไม่ใช่ไม่ได้เก็บไม่มีเลยสักอันไป ยาลงแล้วอะ
อย่างนี้
ได้อยู่ได้อยู่ ได้
เอาแล้วทางตรงกูมีให้ไปไม่ไปด้วยนะ วิบากอีกสักรอบไม่เล่าแค่นั้นเลย เหนื่อยมาก
หนูไม่มีอะไรเหลือแล้วนะพี่ ยาหนูไม่มีแล้วนะ
พี่ก็ไม่มีเหมือนกันอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหนื่อย
เฮ้ยบักกี้ อ๋อ
เฮ้ย
ที่เห็นศพตรงนี้
จริง
ของใคร
โอ้โหไม่มีอะไร
โอ้โหมึงก็โจนดิใครเนี่ย ศพไอ้ที่อิม
เอาเหรอศพพี่อิมเหรอ มาเจอศพพี่อิมเฉยเลย
เออศพอิมไม่
เข้าวงไหมพี่ไปอ่านในวงก็ได้
โอ้ยเหี้ย
โอเค ช่างแม่งมัน นี่มีน้ำไม่กินไหมเนะเอายานะ วิ MG พี่
พี่ปืนพี่ปืนที่ปิงไกล
โห เขาไม่ เออมีอะไร มีคน เอา เอา
เอาแล้วกูลงทำไมอ่ะเอ้า
เอาเอา
กูตายไอ้เหี้ย่
เอาพี โอ้โห เก็บไปก่อนผม เฮ้ยปักกี้มาพี่
โอ้โหขับรถโอ้โห